สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show
Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ สิบเจ็ด และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ ห้า
คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ดิฉันเด็กหญิงจินดาภาคีรินรับบทเป็นแม่หญิงกระเกตค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงชยาพร บัวเพชรรับบทเป็นพี่แย้มค่ะ
และกับผมเด็กชายศิลภัทรสุขสารรับบทเป็นพี่มือครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตค่ะ
ถ้าข้าพเจ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย
เบื่อจังเลยอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรทำเลย
งั้นลองหาเพลงใน TikTok มาเต้นกันดีกว่าไหม
ดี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 
งั้น music
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ นี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ที่นี่อยุธยาไงล่ะคะแม่หญิงกาลเกตได้เวลาของว่างให้คุณหมื่นแล้วเจ้าค่ะ
ฮะ ไปไป
ห้องครัวแล้วเจ้าค่ะแม่หญิง
ช่วงนี้คุณพี่กำลัง diet พ่อว่าเตรียมของว่างเบาๆ อะไรดีนะ
เป็นกล้วยน้ำว้าหอมหวานล่องผ่านแม่น้ำแควน้อยจากเมืองสองแควฝั่งนู้นดีไหมเจ้าค่ะแม่หญิง
ดีดีดีงั้นข้าเตรียมก่อนแล้วกัน
เร็วๆหน่อยสิคะแม่หญิง
อยากกินของว่างอร่อยอร่อยก็ต้องรอหน่อยสิพี่แย้ม
แม่หญิงรู้หรือไม่ว่าในกล้วยน้ำว้ามีประโยชน์มากมายเพียงใด หากคุณหมื่นได้รับประทานเข้าไปแล้วก็จะทำให้อารมณ์ดีมีความสุขและนอนหลับง่าย แก้ท้องผูกเพราะมีกากใยสูงแถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวเปล่งปลั่งชะลอความแก่และยังควบคุมน้ำหนักได้อีกด้วย
โอ้โห รีวิวสุดยอดไปเลยพี่แย้ม แล้วพี่แย้มรู้ไหมว่าในยุคปัจจุบันของข้าที่มีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้มีการศึกษาถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลยนะพี่แย้ม
ใช่เจ้าค่ะแม่หญิงกระเกตและนี่คือแบบจำลอง ดี เอ็น เอ เจ้าค่ะ ข้าเคยได้เห็นและได้ยินพวกมิชชันนารีเอ่ยว่า ดี เอ็น เอ หรือ Deoxyribonucleic Acid คือสารพันธุกรรมที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ ส่วนใหญ่อยู่ในโครโมโซมภายในนิวเคลียส ภายในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ มีหน้าที่สำคัญสองประการคือ หนึ่ง การจำลองตัวเอง สามารถสร้างและจำลองตัวเองขณะเกิดการแบ่งเซลล์ เพื่อสร้าง ดี เอ็น เอ ที่เหมือนเดิมทุกประการให้แก่เซลล์ใหม่ สอง การถ่ายทอดข้อมูลผ่าน อาร์ เอ็น เอ เพื่อสร้าง อาร์ เอ็น เอ ทำหน้าที่กำหนดการเรียงตัวของกรดอะมิโน ในกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งโปรตีนจะถูกนำมาเป็นส่วนประกอบสำคัญภายในเซลล์
ใช่ใช่จากการที่ข้าได้ศึกษาตำราของพวกมิชชันนารีทำให้ข้าได้รู้อีกว่าคนเราทุกคนมีเส้นสายของ ดี เอ็น เอ หรือโครโมโซมครึ่งหนึ่งได้จากพ่ออีกครึ่งหนึ่งได้จากแม่ ความจริงแล้วมนุษย์เรามี ดี เอ็น เอ อยู่สองส่วนคือในโครโมโซมในนิวเคลียสซึ่งได้จากพ่อและแม่อย่างละครึ่ง อีกส่วนหนึ่งอยู่ในโครงสร้างที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียซึ่งอยู่ในไซโตพลาซึม ดี เอ็น เอ ส่วนนี้ได้จากแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงใช้ ดี เอ็น เอ ส่วนนี้ในการพิสูจน์ว่ามีสายพันธุ์ทางมารดาเดียวกันไงล่ะพี่แย้ม
แล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าหน้าตาของ ดี เอ็น เอ ของกล้วยน้ำว้าเป็นอย่างไรล่ะเจ้าคะแม่หญิง
งั้นเดี๋ยวข้าจะพาพี่หมื่นกับพี่แย้มไปทำแลบกัน ไปกันค่ะ วิธีการสกัด ดี เอ็น เอ จากกล้วยน้ำว้า หนึ่ง นำน้ำเปล่า สามในสี่ส่วน น้ำยาล้างจานใส่ลงไป สองช้อนชา ใส่ลงไปนะคะ อย่าให้เกิดฟองเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่เกลือ หนึ่งช้อนชา ค่อยๆใส่นะคะ ระวังเกลือจะหก หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ
คนคนคน
คนคนคน
วิธีการนี้เพื่อนๆต้องคนอย่าให้เกิดฟองเด็ดขาดเลยนะคะ
หลังจากนั้นนำกล้วยมาบดให้ละเอียดนะคะ
นี่ค่ะ กล้วยที่ใช้ต้องมีปริมาณประมาณครึ่งลูกนะคะ ตำตำตำ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องตำให้กล้วยละเอียดเลยนะคะ
บดไปเลยค่ะบดให้ละเอียดไปเลยค่ะ ตำไปเลยนะคะให้ละเอียดไปเลยค่ะ
หากตำละเอียดเขาก็บี้ไปเลยค่ะ
ดีไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนำกล้วยที่บดละเอียดใส่ในลงไปในของเหลวที่เตรียมไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลย ค่อยๆใส่ลงไปนะคะระวังกล้วยหก ระวังกระฉุนด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ
คนคนคน เหมือนเดิมค่ะเวลาคนเพื่อนๆต้องอย่าให้เกิดฟองเด็ดขาดเลยนะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วหลังจากนั้น
ให้เพื่อนๆนำมากรองให้ให้เยื่อมันออกไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะระวังมันหก ใส่ลงไปนะคะ กรองไปเลยนะคะ เมื่อกรองแล้วให้เพื่อนๆนำไปกรองในกระดาษกรองอีกรอบนะคะ อดใจรอก่อนนะคะแป๊บนึงค่อยๆวิธีต้องใจเย็นๆเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอดใจรอสักครู่นะคะรอให้ของเหลวกรองให้เสร็จก่อน
ใช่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 
นี่คือของเหลวที่ได้นะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆหยดของเหลวที่ได้ลงไปในแอลกอฮอล์ที่แช่เย็นไว้แล้วค่อยๆหยดลงไปนะคะเพื่อนๆ
ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องอย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงของของเหลวด้วยนะคะ
ลองสังเกตดูสิวุ้นใสๆที่ได้ก็คือ ดี เอ็น เอ จากกล้วยน้ำว้า
แล้วทำไมแม่หญิงจึงต้องหยดเอทานอลที่แช่เย็นลงไปด้วยล่ะเจ้าคะ
อ๋อ เป็นเพราะว่าเอทานอลจะช่วยให้ ดี เอ็น เอ ในกล้วยน้ำว้าเกิดการตกตะกอนและเอทานอลจะต้องเป็นเอทานอลที่แช่เย็นเพื่อป้องกันการสลายตัวของ ดี เอ็น เอ ในกล้วยน้ำว้ายังไงล่ะพี่แอม
โหสุดปังไปเลยค่ะแม่หญิงทำไมไม่เหมือนในแบบจำลองเลยคะแม่หญิง
ก็วุ้นใสๆนี่แหละก็คือ ดี เอ็น เอ จากกล้วยน้ำว้าก็วุ้นใสๆที่ได้จากการทดลองก็คือสารนิวคลีโอไทด์ซึ่ง ดี เอ็น เอ เราจะสามารถพบได้ในสารนิวคลีโอไทด์ยังไงล่ะพี่แอม
แล้วแม่หญิงสามารถนำผักหรือผลไม้ชนิดอื่นๆมาสกัด ดี เอ็น เอ ได้หรือไม่เจ้าคะ
ได้สิ
แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
ได้สิได้สิ
โอ้โหแม่หญิงทั้งสวยทั้งเก่งสมสมคำล่ำลือสาวงามอำเภอสองแควจริงๆเลยเจ้าค่ะ
แล้วคุณพี่พอจะทราบไหมคะว่าเราสามารถนำ ดี เอ็น เอ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง
เยอะแยะเลยแม่หญิง เช่น ลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ของแต่ละบุคคลนั้นได้รับการถ่ายทอดจากพ่อและแม่โดยตรง ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราจึงนำมาใช้พิสูจน์ความสัมพันธ์ทางสายเลือด การพิสูจน์ตัวบุคคล การตรวจสอบทางนิติเวชเพื่อชี้ตัวผู้กระทำผิด และการตรวจสอบทางด้านพันธุวิศวกรรมทางการเกษตร เช่น การปรับปรุงพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ยังไงล่ะ
โอ้โห สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะเลยนะเจ้าค่ะคุณพี่
ใช่ ยุคของอาเจ้าช่างทันสมัยและมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียิ่งนัก งั้นข้าขออยู่ทดลองกับอาเจ้าต่อดีกว่า ไม่ย้อนกลับอดีตแล้ว
ดีเลยเจ้าค่ะคุณพี่หมื่น
เห็นไหมล่ะครับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือปรากฏการณ์ต่างๆ หลักการทางวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายให้เราเข้าใจได้ สนุกแถมได้ความรู้อีกด้วย ดังคำขวัญที่ว่า จุดประกายความคิด พัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ